แก่แล้วเนาะ เนี่ย โอ้มีเยอะเลย แต่ต้องระวังหมามุ้ยฝรั่งนะคะ พอพอกินเลยค่ะ ถ้าสำหรับแมวถ้าเป็นผักเสี้ยนนะต้องมีดอกอ่อนๆอย่างนี้นะ อร่อย มันจะได้ไม่ไม่มีแต่ใบเนาะ ก็จะมีแต่ก้านเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานกันนะคะเพื่อนๆ หลังเลิกงาน ไม่รู้ว่าเราจะเจอผักป่าหรือเปล่า ฝั่งโน้นก็คือ ทางถนนหลักนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีสะพานข้ามถนนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีป่า ส่วนมากเป็นนักปั่นจักรยานนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะปั่นจักรยานคู่ใจนะคะ อันนี้อลิซ่าไม่ได้มา เป็นกระเป๋านั่งแทน โอเค ไปกันเลยค่ะ ถ้าเด็ด เด็ดก็คงกินได้เลยแหละ แต่แมวยังไม่กล้าชิมนะคะ ยังไม่มีเพื่อนคนไหนชวนกินนะคะ กินคนเดียวก็ยังเสียวอยู่เลย นี่เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ สะเดาฝรั่ง ถ้าเกิดเพื่อนที่มาเล่นด้วยกันชวนกินก็คงจะกล้ากินอยู่ละ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้ากินนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินนะคะ ปั่นจักรยานไม่ไหวแล้วอยากจะเดินถ่ายรูปเป็ด ว่าแมวเจอเป็ดอีกแล้ว แต่ไม่รู้เราจะเจอ โอ้ยโอ้ยเพื่อนๆ นี่ เหมือนมีรอยเด็ดนะเพื่อนๆ นี่ เรามาเจอผักบุ้งฝรั่งแล้วเห็นไหม รอยเด็ดไปเนี่ย ไม่มั่นใจว่าเขาเด็ดไปกินหรือเปล่านะคะ ต้นใหญ่มากๆ ผักบุ้งฝรั่ง จะเด็ดให้ดูนะ อันนี้น่าจะแก่แล้วมั้ง เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย อุ้ยกรอบเลย เนี่ย อันนี้น่าจะแก่แล้ว แต่ก็กลัวร่วงไปในน้ำ นี่นะคะเพื่อนๆ เยอะเลย ใครกล้ากินก็มาเด็ดได้เลยนะคะ นี่เยอะเลย มีเป็ด มีเป็ดด้วย ฝั่งนี้ก็มี ไม่มั่นใจว่ามีคนเก็บไปกินหรือเปล่าเนาะ เนี่ย เนี่ยนะ น่าจะแก่กันหมดแล้วล่ะเพื่อนๆ มีต้นเบ้อเริ่มเลยค่ะ น่าจะแก่แล้วแหละ เขาคงไม่กินแล้วมั้งรุ่นนี้ รุ่นนี้เขาคงไม่กินแล้วล่ะ แต่เยอะมากๆ น่าจะมาไม่ทันตอนที่เขากำลังแตกขึ้นนะคะเพื่อนๆ ผักบุ้งฝรั่ง เยอะมากๆ ได้ยินเสียงเป็ดไหมคะเพื่อนๆ นี่เยอะเลย ข้างในก็มีต้นต้นเล็กๆนะ แต่เรามันอยู่ข้างในเกินนะ เราเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวไปดูต่อกัน ว่าจะเจออีกไหม อันนี้ก็จะเป็นต้นตีนตุ๊กแก ต้นมันเหนียวๆอ่ะเพื่อนๆ เคยอ่านเจอว่ามีกินได้นะ ต้นตีนตุ๊กแกเนี่ย แต่แต่ยังไม่เคยลองนะคะเพื่อนๆ เราจะให้ดู เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าเป็นต้นตีนตุ๊กแกนี่ เดี๋ยวซูมให้ดู แต่อันเนี้ยต้นจะเหนียวเหนียว เขาบอกว่ากินได้น้ำเขาจะมาจากท่อตรงนี้ จากตัวในเมืองและในป่า ถ้ามันล้นเกินมันก็จะไหลมาตรงนี้แล้วก็ออกไปนะคะ นี่เขาก็นำมาเปิดประตูไว้ตรงนี้ น้ำจะได้ไม่ท่วมเมืองนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นที่ระบายน้ำที่ดีที่สุดเลยนะคะ น้ำก็จะไม่ท่วมเมือง น้ำก็จะไหลเข้าไปตามป่า แล้วก็จะออกทะลุมารูนี้ แล้วก็จะทะลุไปตรงจักรยานจอดอยู่นะคะ ตรงนู่นจักรยานจอดน่ะก็ที่ให้ดูดูก่อนหน้านี้นะคะ นี่ได้เพื่อนๆนี่ต้นสน นี่ต้นเบ้อเริ่มเลยนี่ อันนี้เขาจะเนี่ยกำลังแตกเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน เห็นเขาบอกว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆแมวก็ยังไม่เคยลอง ต้นเบ้อเริ่มเลยค่ะ ยอดสน เขาบอกว่าเอาไปแกงใส่ต้มไก่เขาบอกว่าจะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆนี่นี่แมวดึงให้ดู เดี๋ยวชิมก่อน ดูดิ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่กำลังงามเลยค่ะกำลังงาม โอ้ย เดี๋ยวชิมให้ดู อืม เปรี้ยว ไม่ไหว เปรี้ยวแล้วก็ฝาดฝาด แล้วจะมีกลิ่นของต้นสนนะคะ หอม แต่จะมีรสเปรี้ยว ถ้าไปแกงใส่ไก่ก็น่าจะอร่อยอย่างที่ว่านะคะเพื่อนๆดูเยอะเลยค่ะ มาเก็บได้เลยนะคะนี่ หลายต้นเลยเข้าไปข้างในยิ่งเยอะ โอเคเราไปดูผักป่าต่อกันนะคะ ว่าเราจะ นี่เพื่อนๆ เรามาเจอผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผักกาด ป่านะคะ อันนี้แก่แล้วแหละ เขาเรียกว่าผักกาดป่า เดี๋ยวจะดมกลิ่นให้ดูว่ามันมีกลิ่นเหมือน หอมอ่ะ เหมือนผักกาดกระจ้อนบ้านเราเลยเพื่อนๆ ดูดิ เนี่ย หอมมากเลย เหมือนผักกาดกระจ้อน เนี่ย อยากจะกิน ป่น ปลาแล้ว ตอนเนี้ย เนี่ยสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนฝรั่ง แต่ดูแล้วว่าน่าจะแก่แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่เยอะเลย นี่นะคะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆดูข้างใน เราเดินไปดูข้างในกัน ตรงนี้น่าจะมีเห็ด ขาวๆนี่ใช่หมดเลยนะเพื่อนๆ แต่เหมือนเหมือนเขาจะแก่แล้วเนาะ เนี่ย โอ้นี่เยอะเลย แต่ต้องระวังหมามุ้ยฝรั่งนะคะ พอพอกินเลยค่ะ ถ้าสำหรับแมวถ้าเป็นผักเสี้ยนนะต้องมีดอกอ่อนๆอย่างนี้นะ อร่อย มันจะได้ไม่ไม่มีแต่ใบเนาะ ก็จะมีแต่ก้านเนาะ เจอผักป่าหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ ไป ไปดู เดินยาก สองข้างทาง บรรยากาศชอบมากเลยค่ะ หลังเลิกงานแวะป่า ทำงานเหนื่อยๆมาเข้าป่าก็มีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาสั้นๆ แค่ไม่กี่ นาทีเนาะ สิบยี่สิบนาทีผ่านป่าก็มีความสุขแล้วเนาะ คนทำงานเนาะ ทำงานต่างแดนความสุขเราก็อยู่กับธรรมชาติกับลูกๆกับครอบครัวนะเพื่อนๆ ไปชมบรรยากาศต่อกันได้เลยค่ะ คลองเนี่ยก็จะเป็นคลองที่ทำจาก เป็นคลองน้ำที่เป็นดินล้วนๆเลยนะ อันเนี้ย ต้นอันเนี้ยรู้ไหมเพื่อนๆว่าต้นอะไร อันนี้คือต้นแคฝรั่งนะคะ ดอกต้นแคฝรั่ง ตรงนี้ก็จะมี เป็นบ่อเก็บน้ำนะคะ เหมือนเขาเอาไว้ให้สัตว์มากินเวลาหน้าแล้งเนาะ มีเสียง มีเสียงนกป่าด้วย เฮ้ย มีเสียงนกป่าด้วย ผักเสี้ยนฝรั่งเยอะเลยค่ะ สามารถเก็บไปกินได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าพื้นจะยุบไหม เดี๋ยวเราพาเดินลงไป สาหร่ายทะเล มันเป็นคลองน้ำจืดนะคะ นี่ อุ๊ย สวยเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าดอกเขาบานก็คงจะสวยเนาะ ไม่รู้ว่าดอกอะไร หรือเป็นดอกธูปก็ไม่รู้เนาะ สวยมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปต่อกันได้เลยค่ะ อันเนี้ย ใครรู้บ้างไหม อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่า หมามุ้ยฝรั่ง ที่หลายคนเขาก็กินกันนะ บางคนเขาเอาไปผัดน้ำมัน แต่ต้องใส่ถุงมือดีๆนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้น เขาเรียกว่าอะไร เขาจะกัดมือ เขาต่อยมือได้นะคะ ปั่นจักรยาน คนปั่นจักรยานเพียบเลย ถ้าเรากินเป็นเนาะ อาหารการกินแบบธรรมชาติเยอะเลยนะเพื่อนๆ เออถ้าเรารู้จักวิธีการกินรู้จัก การหากินแบบธรรมชาติ ถ้าสดชื่น ปั่นจักรยานชมวิวกัน สองข้างทางเลยค่ะ หน้าแมวจะดำๆนิดนึงนะ สะท้อนแสงด้วย ทั้ง สะท้อนแสงทั้งทำงาน หน้าก็เลยดำ <laughs> คนผู้ให้นะพี่น้อง อันนี้จะพูดอีสานบ้างไทยบ้างนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่ฟังภาษาอีสานไม่เข้าใจนะคะ ปั่นจักรยานไปด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นสถานีตำรวจค่ะเพื่อนๆ เขาทะลุ มาอีกฝั่งหนึ่งของเมืองนะคะ ข้างหน้าเป็นสถานีตำรวจสีขาวๆตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานทางข้ามนะคะ ตรงท่อระบายน้ำ